สวัสดีครับพบกับรายการ Gods of Gaming ครับ วันนี้ครับอยู่กับผม God และเกมที่กำลังรับชมตอนนี้คือเกม Minecraft Pocket Edition วี วัน ศูนย์จุดเก้าจุดห้า นะครับ วันนี้ครับผมจะมาเล่นโหมด Survival หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อโหมดมีชีวิตนะครับ นะครับโดยไม่ต้องใช้ Edition Serve ของ Minecraft ของหมู่บ้าน Moss บ้าน เอ พี ซี นะครับ แล้วผมก็จะใช้ชื่อเซิร์ฟว่าอะไรดี เอ่อ Gods of G A M I N G God Gaming เดินโอเคนะครับ โอเค back เอ้ยเอาชิบหายไม่เอาไม่ต้องพิมพ์ชื่อโอเค ไปเลย โอเคครับ อันนี้ ดีกว่า จึงมันไม่มันดูด้านหลังวะ ต้องดูหน้า back to game เน่ creeper เราเทพคลาส เอาละครับ ไปเริ่มไปเลย ไปอย่างแรกทำอะไรดีวะ หาไม้ก่อนเนาะ นี่หาต้องหาแกะหาแกะ มีไม้แล้วต้องมีแกะ อาจจะกระตุกหน่อยก็ต้องขออภัยมาที่นี้นะครับ แหลกเอาโอ้ยโอ้เจ็บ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  ตะลุยไปยันหลุดแมปเลยดีกว่า เดี๋ยวหลุดแมปน่าจะมีแกะแฮะ หนึ่ง มีแต่ไก่ไม่มีแกะนั่นไงเจอแล้วเจอเป็นฝูง เจอแล้ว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  วันนี้ครับมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ คือพ่อผมเองนะครับ ครับ ถ้าใครอยากจะแอดผมเป็นเพื่อนได้ครับมาหาใช้หมึกย่างแอดมาเลย ไม่ทุกคนไม่ต้องสงสัยครับว่าทำไมชื่อเฟซผมแปลกๆนะครับเป็นชื่อเฟซพ่อผม พ่อผมทำงานอาชีพขายปลาหมึกปิ้งนะครับ ว่าอาชีพนี่รวยมากครับ ขายวันละหมื่นครับ ขายได้หมื่นในกำไรเก้าพันเก้า พ่ออย่ามองหน้าดิ ไม่มีอารมณ์ในการทำรายการเลย อันนี้ก็หนีจังแฮะนี่มานี่ โอเคได้แล้ว แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปั๊มของเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ปั๊มแบบว่า วางของไว้แล้วก็ออกประมาณนี้นะครับ คุณต้องมีของที่คุณอยากจะปั๊มเนี่ยสองอันขึ้นนะครับ ไม่ต้องสองอันขึ้นหรอกอ่านมีสองอันใช่ไหม มันจะไว้อยู่ช่องแรกครับคุณก็จดกดช่องสองค้างไว้ เห็นไหมมันจะเด้งออกมาแล้วคุณเดินเข้าไปเก็บมันจะมีสามอันแล้วคุณก็กดที่เดิม แล้วกดช่องเปล่าค้างไว้ มันก็จะเด้งออกมา โอเคครับนั้นขอปั๊มแป๊บหนึ่งนะครับ
ควรจะหักห้ามใจตัวเองนี่คือทางสายกลางทางโลกส่วนทางสายกลางในทางธรรมนั่นก็คือเราไม่ควรปฏิบัติให้แบบว่าสุดโต่ง
อืมสิบสามอันก็พอละ ทีนี้ก็ ไปซื้อไปหาไม้มาแค่สองอันก็เหลือแหล่ครับผมไปหาไม้มา
คิดว่าธรรมะจะเกิดขึ้นสักวันหนึ่งอันนี้คือ
ตั้งคิดว่าที่ผม
ทางสาย
เอ่ม
ของธรรมะกับทางสายกลางของ
สองอันเอง
เพราะฉะนั้นถ้าทางธรรม
สองอันนี้สามผมสามารถผมเคยต่อยอดได้เป็นประมาณเต็มลังครับ
แต่ว่าถ้าทางธรรมด้วยกันถ้าเป็น
โอ้โห
เขาจะมองแคทว่าแคทหย่อนมากในการปฏิบัติเพราะฉะนั้นในเมื่อ
ครับเหมือนเดิมครับมันจะอยู่ในช่องนี้ไหมครับแล้วกดช่องนี้ค้างไว้อย่าให้เต็มนะครับแล้วเรากดช่องว่างเปล่าที่ข้างๆมันนะครับ มันก็จะเด้งออกมา แต่ถ้าเราเป็นหนังแกะมันก็จะกลายเป็นหนังแกะนะครับ
เราวิ่งตรงไปเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่าที่
โอเคปั๊ม
ข้ามมาข้ามไป
ปั๊มแป๊บ
เหยียบเรือสองแคบอันหนึ่งก็ล่มจนได้อ่ะเอาเป็นว่าเย็นคิดว่าเย็นคงจะไม่มีความสามารถนะคะในการที่จะห้ามเธอนะคะเพราะถ้าเย็นห้ามนะคะเท่ากับเย็นก็ด้วยเช่นเดียวกัน
โอเค
นี้เป็นวันหนึ่งของเดือนมกราคม แล้วก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เธอคิดว่าเธอจะทำงานให้ความสุขกับเพื่อนมนุษย์ในทางโลก
ก็
อยากให้แคทมีโอกาส
วางกล่องคราฟก่อนคราฟของดีกว่า อืมกล่องสองอันเตียงหนึ่งอัน ดาบสองที่ขุดอิเตอร์สอง ก็พอละมั้งเออพอละ
หายคิดถึงเสียงเพลงของเธอ
เสียงเพลง
ทำให้เขาไม่อะไรอาวรณ์แล้วทำให้เขาเลิกคิดว่าเธอ
โอเค อาจจะมีเสียงอะไรกระทบบ้างก็ขออภัยนะครับ ท่านที่ได้ยินนี้ก็เป็นรายการของคนดังนั่งเคลียร์นะครับของ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ตอนนี้เป็นของแคสติการอาสยามเคลียร์โต้อกหักเลิกโทรโหยหาชีวิตคู่นับสิบปีนะครับ เฮ้อแต่ละตอนของเขาเนาะผมว่าสร้างบ้านไว้ที่สูงๆดีกว่าถึงหรือเปล่าวะอุ้ยไม่เอาเดี๋ยวตกมาตายห่า นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
คนได้ลองทดลองในสิ่งที่แคทปฏิบัติว่าแคททำแบบนี้แล้วอยากให้ทุกคนดู
ผมจะสร้างเป็นโพรงฮอบบิทดีกว่า สร้างเป็นโพรง
แต่เบาๆแล้วก็เพิ่มเพิ่มจำนวนเพิ่มชั่วโมงขึ้นและเพิ่มการปฏิบัติมากขึ้น แล้วทุกคนจะเข้าใจว่าทำไมแคทถึงคิดแตกต่างถึงคิดย้อนสอน
จะเพิ่มเสียงไหม
กล้าที่จะตัดออกไปทางโลกทั้งนั้นที่ตอนนี้ถามว่าแคทมีกิเลสไหมมี แต่ว่าแคทกล้าที่จะดึงขนมออกจากปากของเด็กที่เด็กกำลังอร่อยอร่อยจากขนมนั้นอยู่ แคทกล้าที่จะกระชากขนมตัวเองออกทิ้งไปแล้วก็ปล่อยให้เด็กร้องไห้เพราะว่าถ้าเรายังขืนกินขนม
ผมจะเอาชีวิตในคืนแรกก็ได้
ก็จะก่อให้เกิด
ตั้งไว้ตรงไหนดี
โรคอ้วนและฟันผุซึ่งทำให้เรามีความทุกข์แต่เราก็ยังเลือกที่จะกินของหวานอยู่เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่
นี่แหละ
เราต้องทิ้งของหวานในทางโลกซะและเราจะพบกับ ของหวานใน ทางธรรมซึ่งมีความสุขตลอดชีวิตเป็นความสุขที่เป็นอมตะ นั่นคือการหลุดพ้น
ค่ะเรียนมั่นใจคุณผู้ชมกับเรียนนะคะจะใช้คำคำหนึ่งพร้อมกันค่ะว่าอนุโมทนาสาธุนะคะคุณผู้ชมแต่ยังไงก็ตามเรียนคิดว่าธรรมะเป็นสิ่งดีค่ะคนทุกคนจึงพูดเสมอว่าคำธรรมะค้ำจุนโลกนะคะคุณผู้ชมค่ะและน้องแคทรัตการก็เป็นอีกตัวอย่างค่ะของบุคคลซึ่งใฝ่ปฏิบัติใฝ่ที่จะเรียนเรื่องของธรรมะด้วยการปฏิบัติด้วยตัวเองนะคะเรียนคิดว่าทุกอาชีพนะคะมีโอกาสสร้างบาปได้กันทั้งนั้นละค่ะพวกเราควรจะเร่งด้วยการทำบุญนะคะวันนี้ถ้าเราพร้อมใจกันทำบุญส่งกำลังใจนะคะให้แคทรัตการนะคะได้ทำในสิ่งที่เธอตั้งความหวังไว้เธอก็คงจะมีความสุขและพวกเราก็จะได้ร่วมบุญและอนุโมทนาไปกับเธอนะคะแต่ท้ายรายการเย็นก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากน้องแคทนะคะ เย็นคิดว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ถูกลิขิตอะค่ะ เย็นว่าเราไม่สามารถที่จะเลือกที่จะกำหนดชีวิตของตัวเองได้ คนอื่นคิดยังไงเดียนไม่ทราบแต่เมื่อเดือนมกรามาถึงแล้วน้องแคทยังไม่ได้ไปบวชน้องแคทยังคงต้องทำงานต่อเดียนก็เชื่อว่าน้องแคทยังคงมีความมุ่งมั่นแต่เดียนไม่เชื่อว่าน้องแคท จะบังคับชีวิตและลิขิตตัวเองได้เดียนไม่เชื่อค่ะขอบคุณน้องแคทนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณครีมและเซรั่มย้อนเวลาผิวมาจีมหัศจรรย์สลายหิมะสีแดงเทือกเขาแอลป์สวิตเซอร์แลนด์ช็อปทันทีส่งฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโทร หนึ่งเจ็ดแปด ขอขอบคุณเก๊กหล่อเครื่องดื่มสมุนไพรแท้สูตรจากเลี้ยงความไปลึกกับพลังสมุนไพรช่วงหน้ามีสิ่งดีๆรอคุณผู้ชมอยู่นะครับช่วงเผยสุขภาพและความงามคุณเปิ้ลนั่งรอคุณผู้ชมแล้วอย่าลุกไปไหนนะครับ
อืม
ใหม่ครีมและเซรั่มย้อนเวลาผิวมาจีช็อปทันทีส่งฟรี
ก็ตอนคืนนึงวะโอ้อีกนานเลย
เก๊กหล่อเก๊กสวย เก๊กรวยทุกวัน ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้
อยากเจอเพชรมาอุ้ยพังอะ เสียงพังนี่น่ากลัวมาก โอ้กระตุกกระตุกกระตุก
คุณยังกังวลกับปัญหาส้นเท้าที่แตกแห้งและหยาบกร้าน
อืม นอน นอนนอน โอ้ยคืนแรกครับผม ผมเก่าผมจะไปบู๊สักประมาณคืนที่สามคืนที่สี่นู่นนะฮะ เราจะมาลองมาดูกันว่าผมจะอยู่ได้สักประมาณกี่คืน โดยโหมดนี้เนี่ยถ้าผมตายแล้วเนี่ยผมสามารถมาเกิดใหม่ได้แต่ผมไม่เอาครับผมจะทำเหมือนเป็น hardcore mode ไป ตายแล้วเกิดใหม่ไม่ได้เอาว่าตายปุ๊บแล้วผมจะออกจากเซิร์ฟทันทีเลย สิบนาทีเหรอ นานจุง นั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ อย่าและฝากขอฝาก channel Ghost of Gaming ด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลา สิบเอ็ด นาทีกว่า สิบเอ็ด นาทีนะครับที่ดูผมนะครับต้องขอโทษจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ